สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ The Killer Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในแมปที่มีชื่อว่า Rainbow Lucky Block Race นะครับ จะเป็นแมปแนวเอาชีวิตรอดนะครับ จะเป็นแบบเนี้ยครับ มันจะมี Lucky Block ให้เราเปิดอะไรแบบนี้ครับ เราก็ต้องไปเปิดไปขุดไปมาดูกันว่าวันนี้เราจะโชคดีแค่ไหนนะ ก็วิธีเล่นก็คือไปตรงนี้นะ ไปตรงนี้แล้วก็ไปกดอะไรพวกนี้ก่อนนะไอ้ keep inventory ก็คือถ้าเวลาตายเราตายอ่ะ true อ่ะแปลว่าของเราจะไม่หาย ส่วน false อ่ะของเราจะหาย ผมเอา false ดีกว่านะ เพราะว่ามันจะทำให้ของเรานั้น มันหาย เพราะว่าผมไม่ขี้โกงไงโอเคปะวิธีเล่นก็แค่เข้าไปตรงสีเลยต่างๆ เนี่ย ผมเข้าไปตรงสีเขียวนะ โอเคปะแล้วมันก็จะมีบล็อกเพิ่มมาให้เราอยู่แล้ว โอเค งั้นเราก็เดินไปมา เปิดอันแรกเลย โอ้ ได้ขวดเลเวลนะ ตอนนี้ผมก็เลเวล4นะไปไปเออเลเวล5ดิ อันนี้คือ อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไฟ UN อ๋อ เขาบอกอีก5 นาที มันจะระเบิด โอเค ผมคิดว่า map มันเละอะ map มันเละมาก map มันเละโคตรเละเลย โคตรเละเลย คนสร้าง เออ ไม่เป็นไร มันสามารถ regen map ได้นะ ผมว่าจะ regen map หรือไม่ regen map ดี ผมจะลอง regen ดูก็ได้ แต่ว่าก่อนอื่น ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ regen map นะ คิดนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นผม regen map ก็ได้นะ ผมไม่ว่าเลยนะ แต่ผมว่าไม่ regen map ดีกว่า ผมขี้เกียจไป regen map อีกครั้งหนึ่งอะโอเค มา ต่อไปอ๋อพอดีผมเป็นหวัดนะ ผมก็จะออกประมาณอะไรแบบนี้อยู่เนาะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยอะไรแบบนี้อยู่นะ ไม่แนะนำให้เด็กเด็กหรือเด็กไปดูนะ มาต่อไปต่อไปอ๋อเอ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 อเฮ้ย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 ต้องทำยังไงดี ต้องทำยังไงกระโดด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  กระโดดมันก็ไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า เออช่างโง่เราจริง ๆ นะ มามามาเราก็ต้องขุดอย่างเดียวนะ มีหนทางเดียวก็ขุดขุดขุดขวิดขวิดถุย ขุดต่างหาก โอเคมา แล้วก็ โอเค เก็บ ได้วัวมา วัวเอามาทำเหี้ยอะไรไม่รู้นะ อันนี้เป็นน้ำยาอะไรก็ไม่รู้นะ อยากดื่มดูหน่อย อาจจะเป็นน้ำยาเมาเหล้าหน่อยอ๋อทุย ไม่ใช่คนละน้ำยากัน อ๋อ นี่จะเป็นสีนะ ผมจะไม่เอาดีกว่า สีขี้เกียจเก็บ มา อันนี้ก็เป็นวัวนะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าวัวแล้วฆ่ามันแล้วได้เลย เพราะอันนี้มันเป็น rainbow lucky block ไงมันอาจจะได้ของแบบดีๆอุ้ยฆ่าแล้วได้นี้เหรอ เฮ้ย ดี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  โอ้โห ถ้ามันเตะ <laughs> โอ้วัวตกลงไป <laughs> ปะปะปะเออ Wither ชิบหายแล้วไงกู This temple what is this temple song จะเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่นี้เหรอ โอ้โห Wither ผมว่า Wither ขนาดนี้นี่มันจะไหวไหมเนี่ย ดู Wither ดิ ไม่ใช่ตัวเล็กซะด้วยนะเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ผมขี้เกียจ restart mode อะน่าจะตี Wither ได้อยู่ Wither น่าไม่สามารถน่าจะไม่เอะไม่สามารถตีเราอะไรแบบนี้ได้หรอกมั้ง ผมคิดว่านะไปะโอ้โห ตี Wither ได้ แต่ Wither น่าจะไม่ทำร้ายเรานั่นแหละ แต่มันก็เป็นข้อดีเนาะ อันนี้คืออะไรอะเฮ้ย ดาบ มีด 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 แล้วนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะแล้วอันเมื่อกี้คือกระทาผมรู้ อันนี้คือผมต้องไปเก็บดาบมีด โอเค กับกระทา เฮ้ยใครตีเราเนี่ย Skeleton ชุดเกราะ random นะ มันจะ random ชุดเกราะอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็น skeleton ที่ผมคิดว่าน่าจะโหดดี แล้วก็ใหม่ดีด้วย เพราะว่าในน่าจะมีใน map นี้เท่านั้นนะ skeleton แบบเนี้ยนั่นเนี่ย ผมก็ว่าแล้วมันต้องได้กระทาอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้ว่ากระทานี้มันทำอะไรได้นะ เออ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ เป็นหัวใจ หัวใจ หัวใจ อ๋อ มันจะเพิ่มหัวใจให้เรานะ หัวใจ หัวใจอะไรวะ มันอาจจะเพิ่มหัวใจ มันเพิ่มหัวใจ เพิ่มหัวใจ Fuck.
What the fuck?
ทำไมผมไม่
ไม่รู้อ่ะ ผมยัง
งงอยู่เลย
ทำไมตอนเมื่อกี้ผม
ผมตายสองรอบ
ตอบ
เออ
เออเนาะใช่
แต่เนาะ
โอเค
ผมคิดว่า
แบบนี้มันเละ
เกินไปแล้ว
ผมว่า
ผมต้องไป
reset
ใหม่
โอเค มา การ reset
แต่ map ใหม่ก็คือ
การ reload map
ใหม่ก็คือทำแบบนี้
นี้โอเค กดปุ๊บ
ปึ๊บมัน
จะ reset ใหม่
ใหม่หมดเลย
ไม่เชื่อท่าน
ผู้ชมลองดู
รอแป๊บนะ
เดี๋ยวมันจะ reset
เสร็จเอง
เดี๋ยวมันก็ reset
เสร็จเอง
เห็นไหม Wither ทุกอย่าง
อย่างก็จะตายไปหมด
หมด แต่ว่า
ว่าเรายังไม่สามารถ
ไปเล่นอะไร
แบบนี้ได้รอ
ต้องรอให้มันรี
reset เสร็จ
ทั้งหมดก่อน เข้าใจไหม
มันต้องรี
stat อะเนาะ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอยากฟังเพลงไหมครับ ถ้าอยากฟังเพลงเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังนะครับ ระหว่างที่รอการ restat ในเกมนี้นะ โอเค ก็คือเกมนี้มันก็มีแค่ว่าให้เราไปเปิด Lucky Block ต่างๆ แล้วก็เปิด Lucky Block ให้ต่างๆ ให้มันแบบเอาชีวิตรอด เอาง่ายๆ ก็คือเอาชีวิตรอด ให้มันเอาชีวิตรอดเสร็จแล้วก็อันนั้น แค่ให้มันจบเกมอะแต่ว่ามันจะมี2 EP นะ โอเค เฮ้ย มันก็ต้องแบบนี้แหละเนาะ ก็คือเราจะว้ามาแบบนี้รอมัน reset เสร็จ มา ถ้าเกมนี้ก็จะมีแค่แบบให้เอาชีวิตรอด แล้วก็ไปเปิด Lucky Block ให้ชนะ แต่ผมจะทำคลิปมา2 EP นะ คลิป EP แรกก็จะเป็นคลิปนี้แหละ น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ EP แรกนะ มันน่าจะมี3 EP อะ ไม่รู้อะผมคิดว่าน่าจะมีหลาย EP อยู่แหละ เพราะว่ามันยาวไง Lucky Block ต่างๆ มันยาวอะโอเค ถ้าหากท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ถึงเวลาเริ่มเกมแล้ว งั้นท่านผู้ชมฟังเพลงไปด้วย แล้วก็เริ่มเกมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟัง
กาเบ
บาย
ยู
บาย
บายคืออายุ
เพลงเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ต่อมาต่อมาก็ผมก็มาขุดบล็อกก่อนนะ พอขุดบล็อกอ๋อได้นี่มา โอเคขุดอันนี้ได้วัวมา อันนี้ไม่รู้ว่าได้อะไรมา ได้วัวเหมือนกันนี่ อันนี้ เอ้า เฮ้ย ตกนอก map สวยแล้ว สวยแล้ว ไม่ เอ้าหน้าไอ้ลุงจุดจุดจุดนั่นเองนะ หน้าของลุงจุดจุดจุดนี่เองนะมาขุดต่อขุดต่ออ๋อได้ชุดเกราะต่างๆมา ก็ถือว่าดีนะ โอ้โห อัปเกรดแม่งโคตรเยอะเลย ดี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 ใช้ได้ใช้ได้ มานี้ได้เออได้เพชรอะไรเนี่ย เออ ต้องเพ่นก่อนดีกว่า เพ่นก่อน เพ่นก่อน มันเป็นเพชรอะไรเนี่ย โอ้เลเวลขึ้นมา โอ้ เอ้า เพชรตีได้ โอ้ โอ้ เพชรตีโคตรแรง ต้องเจอฝีมือไซตามะอย่างพี่น้องนะตีนะ ดูพี่น้องตีดิ ตกไปเลยเห็นเปล่า อย่างกับผมเนี่ย พี่น้องชัดเจนเลยนะ พี่น้องไซตามะนะผมอ่ะนะ มาขุดขุดขุดอันนี้มันก็ไม่ต่างเลยจากเมื่อกี้ไหม มามาช่างเถอะช่างเถอะ ขุดอีกหนึ่งบล็อก โอ้ได้ขวานขุดอีกหนึ่งบล็อกได้ TNT ขุดอีกหนึ่งบล็อก What อ๋อ ได้ลอยฟ้า เราจะไปลอยฟ้าไปนักบินอวกาศได้ไข่อีกแล้วเนี่ย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เราต้องกินเพชร อร่อย What the ช่างเถอะ มันก็เป็นมาสักขนาดนี้เราจะไปตรงนู้นกันนะ อู้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ขุดขุดขุด Lucky block สายรุ้งได้วัว Lucky block สายรุ้งได้เพชร อู้น่าอร่อย มามามาไปต่อ ไปด่านต่อไปต่อด่านต่อไป อู้ลดเสียงหน่อย เสียงมันดังเกิน อยากฟังเสียงไหม เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟัง เพลงที่ทุกคนนั้นชอบจริง ๆ ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังอีก เออ พอพอพอเถอะกูยังจะปวดหัวกับเพลงกูนี่แหละ ไม่รู้ว่าผมข้ามไปตรงนั้นดีกว่า แล้วก็ขุด lucky block ต่อ โอ้อ๋อ ได้อันนั้นเหมือนเดิมอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าทุกคนคงจะฟังเสียงเพลงเสียงนี้ได้เปล่า อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมพูดเองนะ เป็นเสียงแบบ ถ้าทุกคนอยากฟังเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ เดี๋ยวผมก็จะพูดให้ฟังนะ มันเป็นเสียงที่ทุกคนนั้นต้องชอบแน่นอน มาเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังและไม่ใช่เปิดดิ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอากิกิจาชิชิชิยอาชินิโนอาชิลิกตีอาบุกรีอาชิบะคุชิชิโนอาชิโน what the fuck นะ มันแปลว่า what the fuck นะ ผมคิดว่าผมคงควรจะใส่เพลงนะ เพื่อที่มันจะได้ดีขึ้น แต่ว่าผมขี้เกียจพูดแล้วไง เข้าใจใช่ไหม โอ้ แมงมุมอีกแล้วเออถุยแมงมุมถุย ไอ้นี่แหละเขาตัวที่ผมเกลียดมาก ถ้าหากท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไร ที่ท่านผู้ชมไม่เคยยินมาก่อน ผมก็ขออภัยมาด้วย เพราะแถวๆนี้มีผมถ่ายคลิปนะ โอเคท่านผู้ชมก็คือเอาง่ายคือถ้าหากท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงเพลงมาให้นะกันนะ อ๋อ ลืมไป ผมมีคำถามนะ ในคลิปนี้นะ ท่านผู้ชมทุกคนนะ ให้ไปนับมาว่าผมตายกี่รอบนะ ถ้าผมตายกี่รอบก็เขียนในคอมเมนต์นะ เข้าใจไหม แล้วก็ไปเขียนในคอมเมนต์ว่าผมตายกี่รอบ ตายกี่ครั้ง ตายกี่รอบอะไรแบบนี้ แล้วก็ไปเขียนไป โอเค ในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกแค่ว่า ผมตายกี่รอบในคลิปนี้นะ อันนี้เป็นแค่คำถามในคลิปนี้นะ ถ้าใครรู้ว่าผมตายกี่รอบก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะ ผมจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะ โอเค เป็นว่าผมจะเพิ่มเสียงเพลงมาให้แล้วกันนะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed. Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear. When I look at my surroundings, and everybody still doubts me. I wanna live to hear a crowd.